นับตั้งแต่เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา หนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงที่สุดของลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คงหนีไม่พ้นดาร์วิน นูนเญซ ศูนย์หน้า
ทีมชาติอุรุกวัย
ที่ระเบิดสกอร์ไปแล้ว สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์ จาก แปด เกมที่ลงสนามรวมทุกรายการ สถิติที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือจำนวนประตูและแอสซิสต์ที่นูนเยสทำได้นั้น มันเป็นเวลารวมแค่ สามร้อยสามสิบหก นาที ซึ่งหมายความว่าดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีจะมีส่วนร่วมการทำประตูของลิเวอร์พูลโดยประมาณทุกๆ ห้าสิบหก นาที โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ สาม เกม นูนเยสแสดงให้เห็นว่าใช้เวลาในสนามให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทีม และโดยเฉพาะในเกมนัดที่ สาม ของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรก แต่สามารถบุกไปพลิกชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยหัวหอกจอมโหดถูกส่งมาเป็นตัวสำรองในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย และซัด สอง ประตูแบบเฉียบขาด เยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลกล่าวถึงฟอร์มการเล่นของนูนเยสว่าแนวทางการเล่นเกมรับที่เขาทำในตอนนี้นั่นอาจเป็นความแตกต่างหลังจากฤดูกาลก่อน เขาต้องการลงเล่นมาโดยตลอด แต่ก่อนหน้านี้เขายังประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ดีนัก แต่ตอนนี้เขาดูดีขึ้นมาก เราพบวิธีที่เราสามารถทำให้เขากลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้ว นูนเยสเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างจากบรรดาแนวรุกของลิเวอร์พูลทั้งหมด โดยนอกเหนือจากความสามารถทางเทคนิค ความเฉียบขาดในการจบสกอร์ และความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างแนวรับ เจ้าตัวยังมีความดุดันในการเข้าปะทะกับกองหลังฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย ในฤดูกาลที่ผ่านมา นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้าในศึกโปรตุเกสมาเล่นกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้เจ้าตัวกดดันอย่างหนัก และต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวเข้ากับทีม เพื่อแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา โดยหลายคนมองว่าเขาเหมือนปีศาจร้ายที่ต้องรอการปลดปล่อย อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ นูนเยสเข้าใจแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลมากขึ้น และคล็อปก็เชื่อมั่นในตัวเขาอย่างเต็มที่ ซึ่งทำให้เจ้าตัวกลับมาเล่นฟุตบอลด้วยความมั่นใจและเฉียบขาดยิ่งกว่าเดิม จนเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยแล้ว นูนเยสกลายเป็นผู้เล่นแนวรุกที่สร้างความโกลาหลให้แนวรับคู่แข่งได้ตลอดเวลา และการที่ได้ทำงานร่วมกับกุนซือมากประสบการณ์ใน
ทีมชาติอุรุกวัย
อย่างมาเชโล บิเอลซา ก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวพัฒนาขึ้นไปอีก และรอเวลาเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในอนาคต หลายคนเคยตั้งคำถามกับนูนเยสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อย้ายมาพร้อมกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ระเบิดฟอร์มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่สำหรับดาวยิงทุกคนที่ลิเวอร์พูลรู้ดีว่าต้องใช้ความอดทนและรอคอยเวลาเพื่อจะให้เขากลายเป็นปีศาจร้ายในแนวรุกเหมือนณเวลานี้